เฮียมเฮียม สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้จะกับเกม กับเกม Can of Can นะครับ ผมไม่รู้ว่าในภาคล่าสุดหรือเปล่าที่ผมรู้คืออันนี้ภาคเก่าอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นภาค ที่เก่ากว่าภาคล่าสุดนะครับ ก็คือ ก็แค่มันเก่ากว่านิดนึงนะผมก็เก่ากว่าแค่ 1.1 นะครับผม โอเคเรามาเล่นกันดีกว่าครับผม อันนี้ผมเล่นมา7 ปี อันนี้ผมเล่นมากี่ปีวะ น่าจะ2-3 ปีนี่นะครับ แต่แค่นี้ แต่ชนะ แล้วเงินเนี่ยไม่ต้องสงสัยว่าผมโกงเปล่าไม่ได้โกงมึงดู นะครับสะสมจนเล่นเต็มมาก พอใจแล้ว เอามาอัปเกรดมา อัพแม่งอัพแม่งอัพแม่งรัวๆเลย อัพเลยบุ๊กด้วยอัพอัพอัพ อัพ อัพอัพ อัพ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 อ๋ออัพซ้ายไม่เอ้ยอยากให้ร้องอ๋อไอคิงนี่นะ เคนะครับมันมีของไม่ค่อยเยอะเลย มันก็เป็นยานะเป็นยา ผมชอบใช้เซตนี้มากมันดีมาก ตัดฟากไม่หลุดเลยนะผมเป็นคนที่ชอบ อะไรแปลกๆนะประมาณนี้ปั๊บ ผมเติมมานะ สั่งซื้อได้นะใครไม่มีตังค์สั่งก็ สามารถ ใช้ได้ เรามาใช้แล้วกันดีผม ครั้งนี้เราขอใช้เจ้าตัวนี้เยอะเลย เอ้ยมันเยอะเกินไปหน่อยวะนะคะ นะครับแล้วก็เอาเจ้านี่ด้วยนะครับลืม นะครับคือผมจัดแผนผิดตอนนี้ผมจัดแผนผิดว่ะ แผนไม่ผิด ปกติผมจะใช้นางฟ้าโคตรเยอะเลยแต่ตอนนี้มันนางฟ้านิดเดียวเอง อย่างน้อยเราก็ยังมีนี่จัดการตรงไหนก่อนดี ตรงกลางแม่งเลย ทำบาได้แค่นิดเดียวเองครับ จะเฟี้ยวมากเลย คุณไม่รู้ซะแล้วว่าผมเป็นใครนะครับ ปล่อยแม่งรัวๆ ดูตัวมันดิ44ตัว ยังไม่ตายสักตัวตอนนี้ควีนไม่ช่วยเลยทำไมเอ็งไม่ซื้อควีนมาใช้วะ แล้วกำแพงมันก็นิดเดียวด้วยกำแพงนิดสั้นนิดจิ๋วเลย กำแพงมันกากมาก ใช้คุ้มค่าไม่ใช้คุ้มค่าเว้ย อ้าวไป แอะ ดูผมนี่อัพสุดแล้วผม อัพ ทุกคนเนี่ย ไม่ได้เรียกเสร็จแล้วผมเป็นใครนะผมคือ King God of War ครับผม ติดมันติดมันติดมันเนี่ย ส่งเชียร์เลยเรียกที่ อนาจใจตัวเองจริงๆนะผมโดนตบตายแอะ ปล่อยห้านั้นปล่อยอาหารนั้นไป ทรมานนะครับ ทรมาน ต้องการเยอะๆเลยนะตรงนี้ โอเค แล้วก็ปล่อยเรื่องนี้ไปด้วย นี่ด้วย ตัวไม่รู้นะผมจับเนี่ย ภาคใหม่มีตัวแปลกๆมันดีภาคเก่าก็มีตัวแปลกๆเหมือนกันนะ ตัวอะไรวะเนี่ย อันนี้ก็เรียกตัวอะไร ผมไม่เคยเห็นในแคนน้ำเขียนเลย เราไปเล่นดีกว่าครับผม ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อจะได้ มาแจกโปรกันนะครับ ก็จะได้ท่านผู้ชมครับผมไปที่ช่องของโนบิตะคุงนะครับ หรือพี่บอลนะครับผมก็ เขาเป็นคน แจกโปรแคนนับแคนเขาแจกโปรทุกวันเลยนะครับทุกคลิปเลยด้วย อย่าลืมเข้ากดติดตามเขาเพื่อดูโปรต่างๆนะครับ โอเคเรามาอันนี้ก็เป็นโปรของพี่บอลนะครับพี่โนบิตะคุงนะครับในช่องนะครับโอเค คือผมแจกไม่เป็นนะครับก็เลยให้พี่เขาแจกแทนนะ โอเคเราจะมา ก็ลิงก์ ที่โนบิตะคุงเนี่ย ก็ พิมพ์กันได้มาเล่นกันได้นะผมก็ผมขอเล่นดีกว่าวันนี้อยากได้มาเลย ชอบใจจริง มารัวๆอย่างนี้ตายสีแงกเก๋ครับ แล้วก็ปล่อยตัวธรรมดามาเล่นด้วย ว้าวว้าว ว้าวว้าว เต็มเลย แต่เล่นถล่ม พวกกำเนิดประมาณนี้ว่า ทำลายทำลาย โอ้แป๊บเดียวแม่งพังกันหมดแล้วครับผม แม่ผมโทรมานะครับ แล้วเกิดผมต้องอาบน้ำแล้วก็ พวกนี้พร้อมครับผมจะไปทำงานแล้วนะครับไปทำงานคือขายไข่นะครับตื่นตี 3ต้องขายไข่นะครับโอเคนะครับ ผมต้องขายไข่นะครับ แต่แม่ จะมานะครับ ไม่รู้มาตอนไหนนะครับผมว่าอีกนานนะครับ เพราะว่าแม่ชอบมานานๆนะครับก็จะมานั่นนะแม่ ผมรอจนตุดผมรอจนตุดเก่งอ่ะ ผมรอจนขี้แตกอ่ะฮะพี่ดู ผมขี้แตกเมื่อไหร่ผมขี้แตกตอน10 โมงเลยผมต้องรอโอ้โหนานนะผมโอเค ไม่ต้องห่วงว่าเราจะเล่นต่อครับผม โอเคนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้ผมไม่มีเวลาแล้วนะครับต้องดูผี ทุยนะครับวันนี้ก็ใครจะให้ผมเล่นโปรอะไรหรือเล่นอะไรยังไงแล้วก็อยากสามารถเข้าไปโหลดที่ ช่องพี่โนบิตะคงได้นะครับเพราะว่าผมไม่มีจะทำอะไรแล้วนะครับก็เลยให้ชมคอมเมนต์ว่าให้ผมเล่นโปรอะไรนะครับแล้วผมจะโหลดมาแล้วผมก็จะแนะนำว่าโหลดโปรนี้โปรนั้นโปรนั้นนะครับ ว่าโปรนี้โปรนั้นมันหนุกหรือไม่นะครับ โอเคนะครับส่วนใหญ่แล้วผมชอบโหลดมาจาก คนต่างชาติมากกว่าและเป็นเกมใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอเคนะครับใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรโอ้วัดอะไรยังไงยังไงเล่นได้แล้วครับผมจริงๆนะผมมีโปรเอ็กช็อตนี่แหละแต่มันยังไม่ได้เล่นนะเพราะว่า คอมผมพังนะครับแต่ผมเล่นในเครื่องของพี่นะแต่พี่ผมบอกว่า อย่าทำมาแล้วนะเล่นแค่อย่างเดียวนะครับก็โอเคนะผมรอผมถึงจะมีนะครับ รอผมก่อนนะครับรอก่อน นะครับจริงๆ โอเคนะมันนี้ คือแบบต้องขอเวลาไปก่อนจริงนะครับคือผมไม่มีจะทำแล้วนะครับ ผมเล่นกากตูดมากอันนี้ต้องขอเวลาไปก่อนนะไม่เป็นไรครับ บายไอ้กากเอ้ย